ก็สวัสดีนะครับผม เดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะมาสอนทำนะครับ กังหันลมจากขวดนะครับ แบบง่ายๆนะครับ โดยขวดที่ผมใช้วันนี้ก็จะเป็นขวดตามยี่ห้อนี้เลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก็ให้มาทำการเจาะรูนะครับ อันนี้คือผมจะเจาะรูไว้ก่อนนะครับ โดยการเจาะที่ก้นขวดนะครับ แล้วก็ที่ตรงฝานะครับ เจาะรูเอาไว้ก่อนเลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเราทำการตัดขวดไปแล้ว เดี๋ยวมันจะเจาะยากนะครับ อันนี้ก็มาทำการตัดที่ก้นขวดนะครับ ตัดตรงนี้นะครับผมตัดตรงช่วงนี้เลยนะครับ เป็นรอยเส้นพอดีนะครับ ตัดออกอย่างนี้นะครับ แล้วก็ให้เราลองเอาก้นขวดเนี่ยมาลอง ทาบกับ ตรงข้างขวดดูนะครับ ว่าเราจะยัดไว้ให้มันอยู่ช่วงไหนนะครับ เราจะได้ตัดในส่วนของขวดมาถึงตรงบริเวณ ก้นขวดที่เราวัดนะครับ อันนี้ผมก็ใช้กรรไกรนะครับ ตัดนะครับ ตัดขวดนะครับ ตัดไปถึงช่วงที่เรา วัดก้นขวดเอาไว้เลยนะครับนี่ ตัดออกมาประมาณนี้แบ่งครึ่งนะครับ ผมก็ทำการพับ แล้วก็ทำการตัดนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะได้เป็นทั้งหมด4ชิ้นนะครับ ส่วนที่แบ่ง นะครับ เป็นแต่ละช่องนี่คือผมจะตัด เพิ่ม ช่องละ2ชิ้นนะครับ หรือช่องละ2ใบพัดนะครับผมนี่ เพราะว่าที่เราแบ่งครึ่งทีแรกจะมีทั้งหมด4ช่องนะครับ แต่ละช่องนี่คือผมก็ตัดเป็นช่องละ2ชิ้นนะครับ ก็ผมใช้การกะเอาเลยนะครับ ก็อาจจะตัดเท่ากันบ้างไม่เท่ากันบ้างนะครับผม นี่ครับ ตัดเสร็จก็ให้ทำการแบะออกมาเลยนะครับ ซึ่งกังหันลมตัวนี้ก็อาจจะทำแบบง่ายๆนะครับ ไม่ได้ยุ่งยากนะครับ เด็กๆก็สามารถที่จะทำได้นะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้กาวหยอดด้วยนะครับ แค่ใช้ตูดขวดเนี่ยยัดเข้าไป อย่างนี้นะครับผมก็แน่นแล้วนะครับ ถ้าไม่ใช้กาวหยอดก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็หาลวดมา1เส้นนะครับ อันนี้ผมก็ใช้เป็นลวดเก่านะครับ เป็นลวดของ ตัวล่มนะครับ ล่มที่มันพังแล้วนะครับ ผมก็เลยแกะลวดมาเลยนะครับ ใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็เสียบลวดเข้าไว้อย่างนี้นะครับ นี่ผมก็งอนะครับ งอไว้อย่างนี้เลยนะครับผม นี่ก็มาทำการบิดใบนะครับ เพื่อรับลมนะครับผม แล้วก็ลวดทางด้านหน้าตรงที่ฝานะครับ คือของผมตัวนี้มันมีเป็นตัวพลาสติกล็อกอยู่ แต่ถ้าใครไม่มีก็สามารถที่จะม้วนลวด ไว้เป็นกลมๆเพื่อล็อกตัวด้านหน้าได้เช่นเดียวกันนะครับผม นี่นะครับผมแค่นี้เองนะครับ ถ้าใคร ทำนะครับ แค่นี้ก็ เป็นกังหันหมุนตามลมได้แล้วนะครับผม แต่ ผมนี่คือผมจะหยอดกาวไว้ นิดหนึ่งนะครับผม แต่จริงๆไม่จำเป็นที่จะต้องหยอดก็ได้นะครับ ก็สามารถที่จะ หมุนได้เช่นเดียวกันนะครับ นี่ครับหยอดไว้เพื่อความแน่นหนานะครับ แค่นี้เองนะครับผม ก็ไปทำสี นิดนึงนะครับ นี่นะครับ การทำสีผมก็จะสลับไว้ประมาณนี้นะครับ ก็แล้วแต่ จินตนาการของเรานะครับ ว่าเราจะพ่นแบบไหนเลยนะครับผม พ่นเสร็จนะครับ นี่ครับ รับลมนะครับ หมุนดีมากนะครับผม หมุนตามลมไหมกังหันลมแบบนี้ก็หมุนนะครับ หมุนตามลมนะครับผม เหมือนเดิมนะครับ ทางฝั่งฝาเนี่ยจะเป็นท้ายลมนะครับ นี่นะครับ ยังไงก็หมุนตามลมนะครับ ถ้าเราไปเสียบกับพวกไม้ไผ่นะครับ ที่มีรูอย่างนี้ด้วยนะครับ เสียบไว้เฉยๆนะครับ ยังไงก็หมุนตามลมนะครับ ก็กังหันลมทรงแบบนี้นะครับ ก็อาจจะทำได้ไม่ยากนะครับทำแบบง่ายๆนะครับ เด็กๆก็ สามารถที่จะทำได้เช่นเดียวกันนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ